สวัสดีท่านผู้ชม แม่ต่ายจะทำแบบโครงการนี้เนาะ เพราะว่าต้องทำโครงการแล้วก็เกี่ยวกันกับเอ่อโรคระบาด แล้วก็ ยามเราจะ เอ่อพูดถึงเรื่องโครงการแล้วเราต้องเว้าให้ นักเรียนทุกคนฟังบ่แม่นเฉพาะห้องแม่ต่าย แม่ต่ายจะ นำเสนอ กับโรงเรียนแล้วให้ทุกคนมา มามาฟังมาดูจั่งซี้นะ แล้วก็เขาเฮ็ดเขาให้ ให้ทำนำกันแล้วก็ส่วนเพื่อนแม่ต่ายเขาอาจจะทำเป็นแบบโครงการเกี่ยวกับโรคระบาดคือกันแต่จะทำเป็นแบบเกี่ยวกันกับเด็กน้อยอิหยังจั่งซี้นะ แม่ต่ายจะทำโครงการแบบว่ามันแบบเกี่ยวกันกับแบบสาธารณะอิหยังจั่งซี้แหน่กับเด็กน้อยกับผู้ใหญ่กับ เอ่อสังคมหลายสิ่งหลายอย่างเรามีสิทธิ์หยังแหน่อิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ เอ่อ เดี๋ยวค่อยเจอกันจ้ะบ๊ายบาย สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน เด็กน้อยนั่งกินข้าวอยู่อั่นห้องครัวอยู่ เออเด็กน้อยบอกว่ามื้อนี้แม่มื้อนี้อยากอั่นนั่งกินว่าซั่น นั่งกินสองคนว่าซั่นบ่ให้แม่นั่งกินนำมื้อนี้ <laughs> เด็กน้อยเขารู้จักเป็นแล้วเด้บัดนี้ เออ แม่ต่ายก็ เอ่อ ก็เขาเรียกว่าหยังล่ะพี่น้องก็ ภูมิใจกับสิ่งที่ดีๆเริ่มเข้ามาเนาะจ้ะพี่น้องคะโอ้ย กรอบตาพี่น้อง เพิ่งเข้ามาบ้านไปรับลูก <coughs> เลิกเรียน เมื่อคืนนี้ก็ได้คุยกันกับอั่น น้องสาวอยู่น้องสาวแม่ต่ายนั่น โดนแล้วเนาะบ่ได้คุยกันนางก็ทำงาน เอ่อ เข้ากะยามมื้อแลงบ่ เมื่อวานนางเลิกสามทุ่มบ่ว่าจั่งใดโทรคุยกันพี่น้อง โดนโดนเทื่อก็กว่าจะได้คุยกันก็โดนโดนเทื่อกว่าจะได้เอ่อ เขาเรียกว่าหยังล่ะได้เจอกันจั่งซี้เนาะ แล้วบัดทีนี้ เอ่อนางก็ว่านาง เอ่อเฮ็ดงานอยู่อั่นอิหยังเกาะเอ่อ ร้านเสื้อผ้าอันนั้นเนาะ โฮเอ็ม น่ะพี่น้อง คุยดน คุยไปเรื่อยเปื่อยบัดทีนี้ก็ถามเอื้อยเดะบัดนี้ว่า มื้อใดล่ะเราจะเจอกันอิหยังจั่งซี้เนาะ ก็นางก็เว้าทั้งภาษาสวีเดนทั้งภาษาลาวล่ะพี่น้องตามพี่น้องรู้เนาะ <laughs> ฝรั่งลาว หนูก็เลยบอกว่าเอ่อ ถ้าเจอก็เจออั่น ช่วงเสาร์อาทิตย์นี่อาจจะได้อยู่แต่ขอถ้า ถ้าเป็นไปได้ก็ขอเจอวันวันเสาร์จั่งซี้น่ะเพราะว่าวันอาทิตย์หนูก็ต้องเตรียมตัวอิหยังจั่งซี้เอ่อคือเก่าเนาะเตรียมตัว เอ่อ เพื่อการไปส่งลูกไปเรียนอิหยังซี้ยามมื้อเช้าวันจันทร์จั่งซี้นะถ้าเจอวัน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 เสาร์จะสะดวกมากที่สุดเพราะว่าวันอาทิตย์ก็คือจั่งวันพักผ่อนจั่งซี้นะเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังอยู่ในบ้านอิหยังจั่งซี้นะพักผ่อนอยู่เรือนจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วบัดทีนี้นางบอกว่า อั่นฉันคิดฮอดอาหารอั่นไทยเดะจั่งซี้ล่ะอืมมื้อใดล่ะสิอั่นอั่นเฮ็ดอาหารไทยให้กินอีกอิหยังจั่งซี้หนูก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวจั่งว่ากันเดี๋ยวสิเฮ็ดให้กินดอกอิหยังจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ แล้วบัดทีนี้ นางก็เลยบอกว่า เดี๋ยวอั่นเราเดตเดี๋ยวเราไปเดตกันเนาะว่าซั้นหนูเลยว่าเดตหยังเอ้าก็เดตเจอกันไงอ๋อ <laughs> รุ่นล้าสมัย <laughs> แสดงว่าจะไปเดตกับน้อง <laughs> น้องสาว <laughs> นัดพบกันซะมา dating กันโอ้เนาะ <laughs> งึดหลาย แล้วบัดทีนี้เพิ่นว่าเออฉันจะมีหยังเซอร์ไพรส์ให้เธอว่าซั้นอิหยังล่ะเซอร์ไพรส์อิหยังสิเฮ็ดหยังว่าบ่รู้เดี๋ยวจั่งจั่งว่ากันว่าซั้นโอ๊ยบ่มีหยังดอก สำหรับอั่นอั่นที่หนูจะคิดบ่ได้หวังว่าจะเอาอิหยังอิหยังซี้ดอกบ่ว่าจะเฮ็ดอันใดบ่แม่นหาแนวมาแกล้งหนูอีกบ่น้อคิดเบิ่งหนูก็เลยคิดเบิ่งอยู่อืม ก็คุยกันไปเรื่อยเปื่อยล่ะ เอ่อ ก็ถามกัน ว่าเป็นจั่งใดแหน่อิหยังซี้น่ะเนาะเอ่อ เอ่อ ก็สิว่าจั่งใดล่ะพี่น้องก็อืม อืมบ่ค่อยเจอกันจั่งซี้มันก็จะมีความรู้สึกแบบว่าเอ่อจะตื่นเต้นแหน่จั่งซี้นะยามเราจะเจอกันจั่งซี้นะ ขนาดเป็นพี่น้องกันเพราะว่าถ้าเราบ่ได้ค่อยเจอกันจั่งซี้เนาะพี่น้องสำหรับแม่ต่ายมันก็จะมีความรู้สึกตื่นเต้นแหน่ส่วนน้องก็จะมีความรู้สึกตื่นเต้นแหน่เจอเอื้อยจั่งซี้น่ะมันบ่แม่นแบบว่าเออเรา เอ่อ จะบ่ได้บ่ได้เป็นส่วนมากคือเมืองไทยเดะพี่น้อง <laughs> อันนั้น อันพี่น้องเจอกันจั่งซี้หรือว่าคนข้างบ้านจั่งซี้นะอั่นเอิ้นหากันก็ได้จั่งซี้มันอันไหนก็นัดเป็นเวลาต้องคอยให้เป็นเวลงเวลากันจั่งซี้นะ แล้วแฮ่งเป็นสำหรับหนูกับน้องหนูหยังซี้นะก็กว่านานนานทีกว่าจะได้เจอกันจั่งซี้นะก็ต่างคนต่างอันนั้น <coughs> แต่อั่นนางก็มีหมู่มีพวกหลายเนาะเขาก็ วัยรุ่นวัยสรุ่นเนาะเอ่อ เราก็มีลูกมีหยังแต่แบบส่วนมากหนูก็อยู่ อยู่ตัวคนเดียวกับลูกอะพี่น้องแต่มันบ่แม่นแบบว่าเฉพาะแบบเราอยู่ตัวคนเดียวเราอันนั้นจั่งซั้นจั่งซี้แต่แบบว่าหนูหมายความว่าถ้าตัวคนเดียวก็คือตัวคนเดียวเลยเดะจ้ะมันหาคนที่ปรึกษายากแล้วก็หนูก็ขอบคุณหลายหลายที่พี่น้องเอ่อเขียนเข้ามาให้เป็นกำลังแรงใจหลายสิ่งหลายอย่างเนาะจ้ะเนาะแต่ขอบคุณอีหลีอยากกอดก็กอดกอดกันขอบคุณอีหลีที่มีน้ำจงน้ำใจแต่แบบว่า เอ่อ สำหรับอันเคสหนูเนี่ยทำไมความว่าตัวคนเดียวก็คือตัวคนเดียวเลย มันบ่แม่นแบบว่าจะได้แบบว่า เออ มี มีเพื่อนมาซอยเลี้ยงลูกมีเอ่อ อิหยังแบบ เอ่อ แบบคนมาซอยเลี้ยงลูกให้อิหยังมัน <laughs> บ่แม่นเลยจ้ะมันไม่ใช่เลยเลยเด้อจ้ะ แล้วก็แม่ต่ายก็อยากจะอืม ตอบอีกคลิปหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องคะแอนเดี๋ยวหนูจะมาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งแล้วก็ตอบอันนะอัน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  ที่เพิ่นเขียนถามเขามาเดี๋ยวหนูก็จะทำคลิปแอบเว้าเนาะจ้ะเนาะแต่ช่วงนี้ก็มาแล้วลีนาลิงหน่อยลีนา ลีลามา say สวัสดีท่านผู้ชมไหม Kom då. Vad har du i handen?
Mamma för en godis, vem är en godis? Mamma, Nina får en godis. Du får en godis.
พวน En godis มันอันนี้ godis ของของมาม่า
Mamma, ah, ah.
ที่ลาเซอันอันขอบคุณมาม่ายัง
ขอบคุณมาม่า
ขอบคุณค่ะสันตัว
ขอบคุณค่ะ
อืม อันนี้คุณครูให้แม่เด้ คุณครูของแม่ให้แม่เด้ พวน อืม นะหมองนี่ล่ะพี่น้องอืม หายดีแล้วค่ะแต่เป็นแผลหมองนี่ล่ะอืม ปุ๊บปุ๊บ อืมสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ไปค่ะ
อืม Hur gör man สาธุเหรอ ฮิลา visa ท่านผู้ชมสาธุก่อน visa ท่านผู้ชมสาธุก่อน Hur gör man สาธุกันเซสาธุ
สาธุ
อืม หยองเอ้ยเอ็ดหยอง ผวนบ่มาบ่มาเกินเจ้าของมาหยอง <laughs> โอเค Ska vi säga hej då ไหม
Hej då!
Hej då ค่ะบ๊ายบาย
Bye bye!
อ๋อแม่นวินก็อยากมาบัดนี้กินเขาวแล้วแล้วมามา มา
Men vi är också med.
เอาวะ
Hej då! Jag ser inte
Men vi också.
เอา
Kan du ta igen, mamma?
mamma.
อ๋อ Can you say hey สวัสดีท่านผู้ชม
Hej Sven Thompson.
แม่บอกอีกบอกว่าสัน um, how are you?
How are you?
I'm fine.
I'm fine.
อืมเพิ่งกินข้าวเสร็จ What do you ätit? บักหลาย กินยังมา
Ja, jag äter pizza.
อ๋อ ätit pizza อ๋อ Ska vi säga hej då ท่านผู้ชมไหม
Hej
Hej
Hej då บ๊ายบายค่ะบ๊าย
då!
då!
บาย.